ผมไม่เล่นครับ
นี่น้อยหน่อยมา
ก็ผมบอกว่าไม่เล่นไง
อย่าบอกนะว่าเธอหนีไปเล่นสงกรานต์มา
ทำไมเราไม่เปียกเลยอะ
มาเอาดิ
รอบนี้แหละเราจะต้องไปสอบให้ได้ ย้อนอีก
สันวันสงกรานต์ครับพี่
ย้อนอีกย้อนอีก ย้อนอีก
ฮัลโหลแฮม
ครับ
วันนี้ครูจะโทรมาเตือนว่า10 โมงเช้าวันนี้มีสอบนะ เธอพร้อมไหม
วันที่เรารอคอยเราติวมาทั้งปีเพื่อคว้าเงินครึ่งล้านนี้
ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ฮัลโหล
อุ้ย อยู่ครับอยู่ครับ
ดีดีดีอย่ามาสายล่ะ
ครับ
โอเคโอเค
เงินครึ่งล้านเนี่ยต้องเป็นของเรา ถ้าเราได้ที่หนึ่ง เราจะเอาเงินไปทำอะไรดีนะ
มาเอาดิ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 
เฮ้ย นี่มันวันสงกรานต์นี่หว่า จะทำไงดีวะเนี่ย
โอ้เจอหวานเจี๊ยบ
อ๋อ ถ้าเราบอกเขาว่าเราไม่เล่น เขาก็คงไม่ฉีดเราหรอก
เฮ้ยมีคนมามีคนมาไปมาตรงนี้ไป สุขสันต์วันสงกรานต์นะพี่
เฮ้ย ผมไม่เล่นครับผมไม่เล่น
อะไรอยู่ โหพี่นี่น้อยหน่อยมาปะแป้ง
เฮ้ยทีนึงก็ผมบอกว่าไม่เล่นไง
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับพี่
เฮ้ยมูดพี่เขาบอกว่าไม่เล่นไง
ผมไม่รู้ผมขอโทษพี่
โทษเหรอ
เฮ้ยพี่ไหนๆก็เปียกแล้วผมขอปะแป้งเลยละกัน
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ก็บอกว่าไม่เล่นไงอะ
เอ้า ไม่เล่นแล้วจะให้มาปะแป้งทำไมอะ
ใครบอกให้พวกนายปะ เราบอกว่าเราไม่เล่น
โธ่ไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นวะ หัวร้อน
ร้อนเหรอเดี๋ยวฉีดเขาจมูกดิ
เฮ้ย ก็บอกว่าไม่เล่นอ่ะเฮ้ย
แฮมอยู่ไหนเนี่ยจะหมดเวลาเข้าสอบแล้วนะ ไปไหนนะ
ครูครับ ครับ
ตัวเปียกซะขนาดเนี้ยอย่าบอกนะว่าเธอหนีไปเล่นสงกรานต์มา
ไม่ใช่นะครับ
จะไม่ใช่ได้ยังไงแบบเนี้ยครูให้เข้าห้องสอบไม่ได้หรอกนะ
คือว่าผม
แต่กฎก็คือกฎ
เรื่องทั้งหมดเนี้ย มันไม่น่าเกิดขึ้นเลยเนาะเป็นเพราะไอ้พวกนั้นแท้ๆเลย ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คงจะดีนะ เฮ้ยพี่เดินระวังหน่อยดิอ่ะ หายไปไหนอะ ฮะ นี่มันอะไรเนี่ย นาฬิกาทำไมมันเก่าจังเนี่ย ทำอะไรได้เนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่เราอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย แล้ว ทำไมเราไม่เปียกเลยอ่ะเดี๋ยวนะแป้งก็ไม่มีเหรอ ฮะ 9:40 เฮ้ย หรือว่าไอ้นาฬิกานี่มันจะย้อนเวลาได้อ่ะ มาเอาดิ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  งั้นรอบนี้แหละ เราจะต้องไปสอบให้ได้เลยว่าแต่ เราจะทำไงดีล่ะเนี่ย
วางนี่ก่อนแล้วกัน อุ้ยร้อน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  อุ้ย เหี้ยแตกแล้ว
เฮ้ย คิดออกละ
สบายท้อง เฮ้ย ของไปไหนอะเอาแล้วลูกค้าจะกินอะไรเนี่ย โดนหนึ่งดาวแน่คราวนี้หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมามีคนมาเอาแป้งเอาแป้งเอาแป้ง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  เฮ้ย สุขสันต์วันสงกรานต์ครับพี่นะครับโทษนะครับผมไม่เล่นครับ
เฮ้ย
พอดีว่า ต้องไปส่งของครับ อ๋องั้นเชิญเลยครับพี่
อดเลยพอมีคน ต้องไปส่งอาหาร
<laughs> เรานี่มันฉลาดจริงๆ
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับพี่ อับดุลตุลาเล่นด้วย
เฮ้ยมาเด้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  สารอดไอ้พวกจ่ายพวกสองคนนั้นแล้วแท้ๆเลย ลองอีกรอบหน่อยแล้วกัน มาเอาดิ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  ยังไงรอบเนี้ยเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้เราผ่านสองคนนี้ไปได้ยังไงต้องมีอีกคนนึงออกมาดักอยู่ดี แต่ว่าอีกคนนึงอ่ะจะมาช้าหน่อยเท่ากับว่ารอบเนี้ยเราคงต้องรีบวิ่งเข้าไปให้เร็วที่สุด เฮ้ยอับดุลมีคนมา ไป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  เว้ย เฮ้ย ผมรีบครับไปแล้ว
พอมีคนมาแล้วก็อดปะแป้ง
เฮ้ยต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงหนีดิครับรอ
โอ้โหอดสาดเลยรีบไปไหนเนี่ย
รอดแล้วเว้ย เฮ้ย ใครอีกเนี่ยมาจากไหนอีกเนี่ย
มาจากบ้านเนี่ยครับพี่
ย้อนอีกรอบกันแล้วกัน เฮ้ย ท่าทางเราน่าจะรอดนะ
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับพี่ แอบทำไมพี่สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้น้องก่อน พี่ไม่เล่น
นิดนึงเดี๋ยวพี่มาหน้าขาวๆมา
ไม่ได้อะไม่ได้จริง เฮ้ย yes หล่อเลยเว้ย
สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับน้อง
เฮ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยเปียกนี้ก็เล่นได้แล้ว
อะไรเนี่ย โถ่เอ้ย เอาอีก ย้อนอีก ย้อนอีก
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับพี่
ย้อนอีก ย้อนอีก เอาอีก ย้อนอีก
สุขสันต์สงกรานต์ครับพี่
ย้อนอีก
พี่จะกดอะไรอ่ะเดี๋ยวผมกดให้นะ
เอาอีก เฮ้ย นี่ อะไรวะเนี่ย นี่เลย พอ ต้องมีไม่ต้องใช้แล้ว
ดีมาดิมาดิ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับพี่
เอามานี่
เฮ้ยพี่อยากเล่นสงกรานต์อะไรขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ใช่เออ เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะพี่เล่นหมดแล้วผมจะเล่นอะไรเนี่ย
เล่นน้ำผมหมดแล้วผมเล่นอะไรอ่ะ
น้ำหมดเอามานี่
เอา
เล่นน้ำหมดใช่ไหม น้ำหมดเหรอ
น้ำหมดเหรอ
แฮมสายแล้วนะเดี๋ยวก็อดสอบหรอก
ไม่ สอบ แล้ว
นี่มันจะกวนใส่ฉันทำไมเนี่ย
พี่ครับผมขอปะแป้งหน่อยได้ไหมครับ
ขอปะแป้งเหรอ อย่าปะแป้งใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปดีกว่าว่ะ สงสัยจะบ้าแล้ว ถ้าเราได้รางวัลที่หนึ่ง ติดพี่โฟกขออีกที
น้องเองจะไปไหน
มองแฮมดิ
โอเค
<laughs> มองกล้องจะน่ากลัวเลย and
แลบลิ้นได้ไหม
แลบลิ้นได้
โอเค
And action
น้องเองจะไปไหน
Action
สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับแฮมตุลา
แมวน้ำมาใหม่
ตุลาอับดุล
เฮ้ย บอกว่าไม่เล่นไง
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับพี่
Action
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับพี่
บอกไม่เล่นไง
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับพี่
พรุ่งนี้นั่งดูนะ and action
โอ้ยกดอีกสันต์สงกรานต์นะ
โอเค
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับพี่อับดุลตุลาเล่นด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับ
Action
เฮ้ย โอ้เดินมาลาดเลย
And action
สุขสันต์สงกรานต์ครับพี่
Action ย้อนอีก โอเค
เฮ้ยพี่จะกดอะไรอ่ะเดี๋ยวกดให้นะ
โอเค
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ